ใส่เกียร์สองมั่ง
อะ
ใส่เกียร์สองดิ
เกียร์สอง
เออ ใส่เกียร์ด้านนี้ เออ
เบรกก่อน
ไป เปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาดิ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาดิ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
อ่า มีไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
อ่า เวลาจะเลี้ยวขวาต้องเปิดไฟเลี้ยวขวาดิ
ไป
อยู่จะอยู่ตรงนี้ เนี่ยเลี้ยวขวา มันจะมีตรงนี้เห็นไหม
เลี้ยวซ้าย
อ่าเลี้ยวซ้ายก็จะตรงนี้ อ่า ปิดก็กดเข้าไป โอเค
เลี้ยวขวา โอ้
คุ้มพอ ถ้าไม่ไปก็ใส่เกียร์หนึ่ง เอาพอรถเข้าบ้านดิ เอารถเข้าบ้านดิ
รถเข้าบ้าน
เออ
จะได้ไหม
ใส่เกียร์หนึ่ง ใส่เกียร์หนึ่งก่อน จะได้ไม่ฝืด ใส่เกียร์หนึ่งก่อนลูก
ฮะ
ใส่เกียร์หนึ่งก่อนจะได้ไม่ฝืด
จะได้ไม่แรงเหรอ
ไม่ จะได้ไม่อืดไง เกียร์หนึ่งมันจะแรงไง ไม่ใช่ เกียร์หนึ่งก็ต้องเหยียบข้างหลังสิ เออ กดเกียร์ต้องเหยียบข้างหลังดิ
อ๋อ ไหนโอ้ยเกียร์สี่
<laughs>
รถ มันเกียร์สี่แล้ว เอ้าเกียร์หนึ่งก็ได้
ถ้ามันกดไม่ได้ก็บิดคันเร่งนิดนึง อ่า เหยียบ อ่า
อืม
เอาเข้าบ้านดูดิ เข้าได้ไหม
เร็ว
ช้าๆดิ
เพราะว่าได้ถ่ายใช่ไหม
ระวังรถพ่อด้วย เบรกโอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม